ามสไตล์ของครูอภินันท์นะ นักเรียนจะไม่เห็นด้วยหรือท่านผู้ชมจะไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรครับ ตามสไตล์ของครูอภินันท์นะครับ นักเรียนจะเก่งภาษาอังกฤษต้องรู้จักหลักการใช้ verb to do verb to be verb to have และ tense นะครับ โดยเฉพาะ สี่ อย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าลูกรู้ สี่ อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาหาคำศัพท์เอาทีหลังนะครับ คุณครูก็คิดว่าภาษาอังกฤษคงเรียนเข้าใจนะ คงเรียนเข้าใจ แต่ถ้าไม่รู้หลักการใช้ verb to do ไม่รู้หลักการใช้ verb to be verb to have ไม่รู้ tense นะครับ ค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะ คุณครูว่านะ นี่คือครับมาเรียนกันต่อในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ กับหนังสือ New World One นะครับ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพานิชนะครับ ที่อนุญาตให้คุณครูนำหนังสือเล่มนี้มาสอนได้นะครับผม ขอทักทายหน่อยนะครับนะท่านที่ชมอยู่ชมสดอยู่เนี่ยนะครับ อยากจะทราบนะครับว่าเป็นใครนะครับนะ โอเคครับเพื่อไม่เสียเวลานี้ก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เนื้อเรื่องของหน้าที่ สี่สิบเจ็ด นี้ต้องย่อให้เล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ก่อนอื่นนั้นคุณครูให้ฟังคลิปเสียงก่อนดีกว่านะครับนะคลิปเสียงนี้เป็นเรื่องอ่า Focus on the world นะครับ Focus on the world ก็โฟกัสก็แปลว่าอ่าเล็งเป้าหมายหรือว่าเพ่งไปที่ณจุดจุดใดจุดหนึ่ง หรือว่ากำหนดลงเน้นลงไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ on the world ก็คือบนโลกนี้นะครับนะโฟกัสลงไป วันนี้ก็จะมาโฟกัสเรื่อง animals from different places นะครับ animal ก็คือสัตว์หลาย ๆ ตัวหลาย ๆ ชนิดนะครับตัว s from จาก different นะครับแปลว่าแตกต่าง places นะครับก็คือสถานที่ต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็เลยแปลว่าสัตว์ต่างๆ จากสถานที่ที่ต่างกันอ่านี่หัวข้อนะครับ คุณครูมาแปลไว้ตรงนี้นะครับ ลองฟังเสียงต้นฉบับจากเจ้าของภาษานะครับ และเดี๋ยวคุณครูจะมาแปลให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกนะครับ ลองฟังดูครับหนึ่งสองสามครับ
Review two, page forty-seven. Focus on the world. Animals from different places.
The panda is from China. It is black and white and has big eyes. Pandas are beautiful and friendly animals. They are vegetarians. They only eat the bamboo plant. They are an endangered species. There aren't many pandas in the world. The tiger is from Asia. India, China, and Indonesia have tigers. Tigers are brown with black stripes. They are very dangerous animals. Tigers are carnivorous. They eat other animals.
A tiger can eat forty-five kilograms of meat in one meal. They are an endangered species too. Giraffes are from Africa. They are very tall, about five to six meters. They have long necks and long legs. Giraffes are brown and white. They are vegetarians. They eat leaves from the top of the trees. They aren't dangerous animals. Hyenas are from Africa too. They aren't attractive animals. They have a reddish brown to gray color. Hyenas have very strong teeth. They are carnivorous. They eat everything, even other hyenas. They are dangerous animals.
โอเคครับ ได้ฟังเสียงคลิปต้นฉบับจากเจ้าของภาษาไปแล้ว ต่อไปนี้ก็มาแปลกันนะครับ แต่ก่อนที่จะแปลนะครับ คุณครูต้องอ่านก่อนนะครับนะ ส่วนมากถ้าไม่อ่านแล้วแปลทีเดียวนี่มันยังไงไม่รู้ขัดขัดนะครับนะ แต่คุณครูต้องอ่านนิดหนึ่ง The panda is from China นะครับ ก็คือเรียนรู้เรื่องหมีแพนด้านะครับ เป็นสัตว์ชนิดแรก หมีแพนด้านั้นจะมาจากประเทศจีนนะครับนะ เพราะที่อื่นยังไม่เป็นที่กล่าวถึงนะครับ ว่ามีหมีแพนด้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็แปลให้ด้านนี้นะครับ แพนด้ามาจากประเทศจีน It is black and white นะครับ ก็คือสีของแพนด้านั้นจะเป็นสีดำและก็สีขาวนะครับนะ ก็ตัวเดียวก็จะมีทั้งสองสีเลยนะครับเนี่ยตามภาพนะลูกนะ หรือลูกอาจจะเห็นใน YouTube อะไรมาเยอะแล้วนะครับ And has big eye นะครับ แล้วก็จะมีตาโตนะครับนะแบบแพนด้านี่จะตาโต Panda เติม s นะครับนะ Panda เติม s are beautiful and friendly animal นะครับ เป็นสัตว์ที่สวยงามนะครับนะ น่ารักนะครับ beautiful แปลว่าสวยงาม and friendly animal friendly ก็คือเป็นสัตว์ที่เป็นกันเอง หรือว่าสัตว์ที่เป็นมิตรภาพนะครับกับมนุษย์นะครับนะ animal ก็คือสัตว์ friendly ก็เป็นคำขยายนะครับครับ เป็นสัตว์ที่เป็นกันเองหรือว่าเป็นมิตร They are vegetarian vegetarian เนี่ยลูก vegetable เนี่ยแปลว่าผักใช่ไหมครับ เมื่อ vegetarian ก็คือรากเดิมก็คือผัก ในที่นี่ถ้าแปลให้ฟังง่ายก็คือเป็นสัตว์ที่กินที่กินหญ้านะครับนะ เป็นเป็นสัตว์ที่ตระกูลที่กินหญ้านะครับ กินหญ้ากินพืช แต่ถ้าแปลให้มันฟังยากนิดนึงก็แปลว่ามังสวิรัติลูก มังสวิรัติเนี่ยมันแปลว่าไม่กินเนื้อนะครับ แปลว่าเป็นสัตว์ที่ไม่กินเนื้อก็ได้นะครับนะ เราจะแปลว่าเป็นสัตว์ที่กินพืช หรือจะแปลว่าเป็นสัตว์ที่ไม่กินเนื้อเป็นสัตว์มังสวิรัติก็ได้นะครับนะ แต่มังสวิรัติในส่วนมากก็จะใช้กับมนุษย์เลยนะ โอเค they ในที่นี้คือหมีแพนด้านะครับ เวลาคุณครูสอนเนี่ยคุณครูจะถามประจำนะครับนักเรียนนะว่า they ในที่นี้หมายถึงอะไร ไม่ได้ถามว่าแปลว่าอะไรนะครับ แปลเนี่ยแปลว่าขออ่าพวกมันทั้งหลายนะครับ they นี่แทนได้ทั้งสัตว์ทั้งคนนะครับนะ ในที่นี้กำลังกล่าวถึงหมีนะครับ ก็เลยแปลว่าพวกมันทั้งหลาย คำว่าพวกมันทั้งหลายนี่หมายถึงอะไรก็หมายถึงหมีแพนด้านะครับ หมีแพนด้านั้นจะกินเฉพาะนะครับ only แปลว่าเฉพาะแปลว่าอย่างเดียวนะครับ eat แปลว่ากิน กินเฉพาะไม้ไผ่เท่านั้นนะครับ plant นี่ก็คือพืชพืช พืชที่เป็นไม้ไผ่เท่านั้นนะครับ ทั้งกิ่งก้านกิ่งอ่อนๆนะครับใบนะครับนะ โดยเฉพาะใบ They're an endangered species. Endanger นะครับ เติม ed ตัวนี้เป็นคำ adjective นะครับนะ ไม่ได้แปลว่าอันตรายอะไรทั้งสิ้น แต่แปลว่าสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับลูกนะสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ species ก็คืออพันธุกรรมนะครับ endangered species ก็ endangered เป็นคำ adjective นะครับนะขยาย species อีกทีหนึ่งก็คือเป็นชนิดเป็นพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ There aren't นะครับ there are แปลว่ามี there aren't แปลว่าไม่มีนะครับ ไม่มีหมีแพนด้ามากมายนักในโลกนี้ ก็แปลว่ามีหมีแพนด้าไม่มากในโลกนี้นะครับ แปลเป็นภาษาไทยให้ฟังง่ายกว่านั้นก็คือ มีหมีแพนด้าไม่มากนะครับในโลกนี้ แต่ภาษาอังกฤษถ้าโทษทีครับ ถ้าแปลตามตัวก็คือ ไม่มีหมีแพนด้ามากมายในโลกนี้นะครับ There are แปลว่ามี there aren't แปลว่าไม่มีนะครับ แพนด้าเติม s ก็แพนด้าหลายตัว many แปลว่ามากมาย in the world ก็ในโลกนี้ จบเรื่องหมีแพนด้ามาเรื่องเสือนะครับ The tiger is from Asia นะครับเขาบอกว่าเสือนี่นะครับ ส่วนมากแล้วจะมาจากทวีปเอเชียเรานี่เนี่ยนะครับ เอเชียหรือเอเชียก็แล้วแต่นะครับนะ เช่นประเทศอินเดีย ประเทศจีน และประเทศอินโดนีเซีย have tiger ซึ่งมีเสืออยู่มากมายนะครับ Tigers are brown นะครับ ก็คือสีนะครับ มีสีน้ำตาล with black stripe stripe นี่แปลว่าจุดนะครับลูกนะ S T R I P E stripe Black stripe ก็คือเป็นจุดเป็นลายนะครับ เป็นจุดหรือเป็นลายสีดำ They are very dangerous animal. Dangerous แปลว่าอันตรายนะครับ ขยายคำว่า animal พวกมันนะครับ they พวกมันก็คือ tiger นั่นเองนะครับ พวกมันเป็นสัตว์อันตรายที่อันตรายคุณครูใส่คำว่ามากๆเข้าไปด้วยนะครับ อันตรายเป็นการเน้น Tiger เสือนะครับ are carnivorous carnivorous นะครับ จะตรงกันข้ามกับ vegetarian นะครับ ก็คือเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะครับนะ vegetarian คือสัตว์ที่ไม่กินเนื้อ หรือคนก็แล้วแต่นะครับ vegetarian เนี่ยใช้ได้คนนะครับ carnivorous ก็คือเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับนะ They eat other animals นะครับ They ก็คือเสือเหล่านั้นนะครับ กินสัตว์อื่นๆนะครับนะ other แปลว่าอื่นๆ A tiger can eat เสือนะครับ can สามารถ eat กินนะครับ สี่สิบห้า กิโลกรัม of meat ของเนื้อนะครับ in one meal ก็คือในมื้อเดียวนะครับ ในมื้อเดียวสามารถที่จะกินเนื้ออื่นกินเนื้อได้ถึง สี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับนะเสือสามารถกินเนื้อในแต่ละมื้อได้ถึง สี่สิบห้า กิโลกรัม นี่คือสำนวนการแปลของครูพี่นันนะครับ They are an endangered species too นะครับ เมื่อกี้เรียนมาแล้วนะครับ endangered ข้างบนนะครับ ก็คือสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เสือก็เหมือนกันนะครับ เป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์อีกด้วยนะครับ too นี่แปลว่าด้วยหรืออีกด้วยนะครับ จบเรื่องเสือมาเรื่องยีราฟนะครับยีราฟนะครับ เป็นสัตว์ที่มาจากทวีปแอฟริกา They ในที่นี้คือยีราฟนะครับ ใช้คู่กับ verb to, to be นะลูกนะ เพราะเป็นคำ adjective. They are very tall มันสูงมาก ๆ นะครับ about about ในที่นี้แปลว่าประมาณนะลูกนะ แปลว่าประมาณนะลูกนะ อย่าแปลว่าเกี่ยวกับนะครับ แปลว่าประมาณ ประมาณ ห้า ถึงนะครับ to นี่ถึง ห้าถึงหก เมตรนะครับ meters นะครับ เมตรเนี่ยอย่าอ่านว่าเมตรนะครับ อ่านว่า meters นะครับ They ก็คือยีราฟเหล่านั้นนะครับ have long necks นะครับ มีคอยาว and long legs และมีขายาวนะครับ คอและขายาว Giraffe are brown and white นะครับ ยีราฟก็จะมีสีน้ำตาลและก็สีขาวนะครับ นี่นะครับภาพยีราฟ They are vegetarian ก็เป็นสัตว์ประเภทกินพืชอีกแล้วนะครับ vegetarian คือสัตว์ที่ไม่กินเนื้อนะครับ They eat leaves นะครับ เห็นไหมครับ พวกมันกินใบไม้นะครับ leaf นะครับ เป็นใบไม้ซึ่งเป็นพหูพจน์ เป็นเอกพจน์เขียนยังไงครับ คุณครูสอนมาถึงคลิปนี้แล้วนักเรียนน่าจะทราบแล้วนะครับนะ เพราะคุณครูเฉลยให้ทุกทีเลยก็คือ L E A F นะครับ L E A F นะครับ ใบไม้ใบเดียวนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ก็เปลี่ยน F เป็น V เติม E S นะครับนะ From top of the tree ก็คือกินยอดไม้นั่นเองลูก กินใบไม้จากยอดนะครับ top แปลว่าสุดยอดหรือว่ายอดนะครับ กินใบไม้จากยอดของต้นไม้ ก็คือกินยอดไม้นั่นเองนี่นะครับ They are dangerous animal นะครับ แต่พวกมันไม่ได้เป็นสัตว์ที่อันตรายนะครับนะ Dangerous แปลว่าอันตรายนะครับ Aren't นะครับ เป็นคำปฏิเสธ พวกมันไม่ใช่สัตว์ที่อันตรายนะครับ โอเค จบเรื่องยีราฟมาเรื่องไฮยีน่า ไฮยีน่านี่ถ้าคุณครูเขียนภาษาไทยผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ หรือว่าไฮยีน่า ไม่ได้เปิดดูนะครับว่าภาษาไทยเขาเขียนอย่างไร เอาเป็นว่าเอาบทเป็นที่เข้าใจก็แล้วกันนะลูกนะ ไฮยีน่านี้จะมาจากทวีปแอฟริกาเหมือนกันนะครับ too แปลด้วยด้วยเหมือนกันนะครับนะ too ด้วยหรือด้วยเหมือนกัน They ในที่นี้ก็คือไฮยีน่าทั้งหลายนั้น aren't attractive animal attractive นะครับก็เป็นคำ adjective แปลว่าเป็นที่น่าดึงดูดตาดึงดูดใจ คุณครูก็เลยแปลว่าไฮยีน่าพวกมันเป็นสัตว์ที่ไม่น่าสนใจอ่าแปลอย่างนี้ก็ได้ครับนะเป็นสัตว์ที่ไม่น่าสนใจนะครับ เพราะมันไม่ไม่น่ามองนะครับ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะ They have a reddish brown นะครับ reddish brown ก็คือสีน้ำตาลออกแดงแสดนะครับนะ น้ำตาลแสดนะครับ red ก็คือแดงเนี่ยแดงอ่า reddish นี่คือแดงเลือดหมูอะไรทำนองนั้นนะครับ แดงแสดแสดและออกน้ำตาลแดงๆนะครับ to gray จนกระทั่งถึงออกสีอ่าออกสีเทานะครับ to ในที่นี้คืออ่าออกแดงแสดจนกระทั่งถึงออกเทาๆว่างั้นเถอะนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะพวกมันมีสีน้ำตาลแดงถึงเทาอ่าทำนองนั้นนะครับ คุณครูแปลสำนวนของคุณครูนะ แปลว่าถึงก็ได้นะครับ Hyena have very strong teeth นะครับ มันมีฟันที่แข็งแรงมากนะครับนะ teeth นะครับ เป็นพหูพจน์ ซึ่งเอกพจน์ก็คือ tooth นะครับ การเปลี่ยนเอกพจน์เป็นพหูพจน์โดยที่เปลี่ยนรูปนะครับ ไม่ต้องเติม s ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือฟันนะครับ ไฮยีน่ามีนะครับ มีฟันที่แข็งแรงนะครับ เป็นคำ adjective very ก็ขยายอีกทีหนึ่งคือมากๆ They are carnivorous อีกแล้วนะครับ เจอสองครั้งเลยนะครับ คือเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะครับไฮยีน่าพวกมันทั้งหลายเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ They eat everything มันกินเนื้อนะครับ ทุกชนิดหมายความว่าอย่างนั้นนะ พวกมันกินทุกสิ่งคำว่ากินทุกสิ่งในที่นี่ ถ้าขยายความก็คือกินเนื้อทุกชนิดนะครับนะกินทุกสิ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ากินหญ้าด้วยนะ มันเป็นสัตว์กินเนื้อ Even other hyena นะครับคำว่า even other hyena เนี่ย even แปลว่าแม้กระทั่งลูกแม้กระทั่ง other อื่นๆนะครับ hyena ก็คือแม้กระทั่งไฮยีน่าตัวอื่นมันก็กินนั่นก็หมายความว่ามันกินแม้กระทั่งสัตว์ชนิดเดียวกันนะครับนะ They are dangerous animal นะครับ มันเป็นสัตว์ที่อันตรายนะครับ โอเคก็เป็นนั้นว่าจบเรื่องสัตว์นะครับ สามสี่ ชนิดที่นำมาเรียนนะครับมามาแปลให้นักเรียนก็ลองดูคลิปคุณครูสักรอบสองรอบนะครับ ก็จะแปลถูกหมดเลยครับ ไม่ยากเลยคำแปลคุณครูก็เขียนไว้ขวามือแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดู about the reading เกี่ยวกับเรื่องที่ได้อ่านไปเมื่อกี้นะครับ ให้ complete the chart ให้มาทำชาร์ตนี้ให้สมบูรณ์นะครับทำชาร์ตนี้ให้สมบูรณ์ โดยที่นะครับก็ใส่เป็นตรงนี้ใส่เป็นชื่อสัตว์นะครับอ๋อชื่อชื่อสัตว์ใส่มาทางด้านนี้นะครับ ก็มีแพนด้าหมีเออเสือ จีราฟ และก็ไฮยีน่านะครับ ที่เรียนไปสี่ชนิดเมื่อกี้ dangerous friendly ก็ให้ทำเครื่องหมายติ๊กก็ได้นะครับนะ สมมุตินะครับ dangerous แปลว่าอันตราย friendly แปลว่าเป็นเป็นมิตร อ๋อให้เขียนลงไปนะครับ เหมือนแพนด้าเนี่ยเราก็เขียนไปเลยว่า friendly ใช่ไหมครับแพนด้านี่ไม่ไม่อันตรายนะครับ เราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะลูกนะ แต่คุณครูไม่ใส่ให้ก็เหมือนที่บอกนะครับ เพราะสำนักพิมพ์ขอร้องไว้นะครับ ว่าให้นักเรียนได้ใช้สมองบ้างนะครับนะ เสือนะครับเป็นอย่างไรใส่ลงไปเลยยีราฟนะครับ เป็นมิตรหรือว่าอันตรายไฮยีน่านะครับ เป็นมิตรหรืออันตรายเขียนลงไปลูก แล้วก็สีนะครับแพนด้านะครับ มีลักษณะสีอย่างสีอะไร เสือนะครับ สีอะไรนะครับยีราฟสีอะไรไฮยีน่าสีอะไรใส่ลงไปขนาดนะครับ โดยเฉพาะยีราฟนี่สูงประมาณเท่าไหร่แพนด้านี่เราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ว่าปกติแล้วมันมีขนาดสูงหรือยาวเท่าไหร่นะครับนะเสือก็เหมือนกันนะครับไฮยีน่าก็เหมือนกัน other ก็อื่นๆนะครับ คือเช่นมันชอบกินเนื้อหรือกินใบไม้หรือมันดุร้ายหรือมันใกล้จะสูญพันธุ์อะไรก็ว่าไปนะครับคำว่าอื่นๆเนี่ย โอเค มาต่อหัวข้อข้างล่าง หัวข้อข้างล่างคือนะครับ speaking speaking ในที่นี่คือมาพูดก็คือให้นักเรียนตอบคำถามเหล่านี้หน้าชั้นเรียนนะครับ ก็คือ discuss discuss เนี่ยแปลว่ามาพูดคุยกันนะครับนะ มาพูดคุยกัน discuss เนี่ยนำนำเรื่องมามาเจรจามาตกลงกันนะครับ discuss with the class ก็คือกับเพื่อนในในชั้นเรียนนั่นเอง คือตั้งเป็นคำถามขึ้นมา สาม ข้อนะครับ ให้นักเรียนมาคุยกัน ข้อที่หนึ่ง What wild animals do you have in your country? ก็เลยแปลว่าอย่างนี้นะครับในข้อที่หนึ่งคุณครูแปลมาให้แล้ว ก็คือคุณมีสัตว์ป่าอะไรบ้างในประเทศของคุณนะครับนะหรือในประเทศของคุณมีสัตว์ป่าอะไรบ้างนั่นเองนะครับ แต่นี่คุณครูแปลตามตามตัวอักษรเลยนะครับ you แปลว่าคุณ have แปลว่ามีนะครับ คุณมีนะครับ wild animal สัตว์ป่า what อะไรบ้าง in your country ในประเทศของคุณนะครับ นี่คือแปลตามตามตัวอักษร แต่ถ้าแปลเอาใจความก็คือประเทศของคุณมีสัตว์ป่าอะไรบ้างจบเลย ข้อที่สอง Are there then uh, endangered species in your country in your country นะครับ สัตว์เหล่านั้นเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไม่นะครับนะ endangered species สัตว์ที่คุณกล่าวมาในข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์หรือเปล่า ข้อที่สามนะครับ What's your favorite animal? คุณชอบสัตว์อะไรมากที่สุด ก็ให้นำมาพูดหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนๆในห้องได้ฟังนะครับนะ ลองทำดูนะครับลูกๆนะ ลองทำดูจะได้เก่งภาษาอังกฤษฝึกตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ยังไม่สายนะครับนะ เพิ่งอยู่ม .หนึ่ง เอง ส่วน World Link นะครับ เชื่อมต่อโลกนะครับนะ อันนี้คือหัวข้อที่อยู่ด้านบนนะครับ มันลงมาอยู่ข้างล่างเสียแล้วนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้นักเรียนค้นในอินเทอร์เน็ตก็คือให้ collect collect แปลว่ารวบรวมนะลูกรวบรวมสะสม รวบรวมอะไรครับ information รวบรวมข้อมูลนะครับ information ข้อมูล about เกี่ยวกับ endangered animal ก็คือสัตว์อะไรครับ สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ แล้ว present ให้นำเสนอ it ในที่นี้ก็คือสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นั้น ต่อเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะครับ ให้ไปหาจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วมาอธิบายให้เพื่อนฟัง อธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะลูกนะ อย่าอธิบายเป็นภาษาไทย ฝึกเอาไว้นะครับ แล้วไม่นานลูกจะเก่งเอง ขอเน้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตามสไตล์ของครูอภินันท์นะ นักเรียนจะไม่เห็นด้วย หรือท่านผู้ชมจะไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรครับ ตามสไตล์ของครูพี่นันนะครับ นักเรียนจะเก่งภาษาอังกฤษต้องรู้จักหลักการใช้ verb to do verb to be verb to have และ tense นะครับ โดยเฉพาะ สี่ อย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าลูกรู้ สี่ อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาหาคำศัพท์เอาทีหลังนะครับ คุณครูก็คิดว่าภาษาอังกฤษคงเรียนเข้าใจนะ คงเรียนเข้าใจ แต่ถ้าไม่รู้หลักการใช้ verb to do ไม่รู้หลักการใช้ verb to be verb to have ไม่รู้ tense นะครับ ค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะ คุณครูว่านะ นี่คือตามความคิดของคุณครู เพราะฉะนั้นลูกก็เข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปของครูอภินันท์เขียนว่า verb to do verb to be นะครับ ก็สามารถเข้าไปฟังได้เลยนะครับ ไปดูไปชมได้เลย ก็ขอขอบใจนะครับ วันนี้จบหน้า สี่สิบเจ็ด สำหรับหนังสือ New World วัน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นะครับ เดี๋ยวคุณครูไลฟ์